ณ เซิร์ฟแห่งหนึ่ง ในมหานครไมน์คราฟต์ ผู้คนอยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข
ทำอะไรวะว่าทำอะไรของมัน ทำอะไรเป็นไร เมาเหรอเมาเหรอเออ
อันที่จริงก็ไม่สงบสุขเท่าไหร่
เมา
เมาเหรอ
เมามาก
เมาเหรอ
เมามากไหมเมามากไหม
เมาแล้วเมาด้วย
จนกระทั่งวันหนึ่ง มีชายคนหนึ่ง ได้ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไป ทุกอย่างเลย เฮ้ย อย่าตามกูมา
จะไปไหน
โอ้ย ตามไล่กูมาแล้ว
ไหนไปไหน
ฉันต้องตามหาคนที่ก่อเรื่องราวทั้งหมดให้ได้
Global Game Store Thailand
The stars come out and all
The Emperor Channel
is here and now.
เสนอ
My universe
Minecraft Advanced Adventure Story.
you came.